สบายดียพ,พี่น้อง,องมื้อนี้สิพากันไปหายังกบเงีงเขียดอีอะไพี่น้องรอบก่อนไปกันพอได้ปนอยู่มื้อนี้โบหู้กาเจียนได้จากโตเด้อจังสิได้พอปนเลยอ๋อพบเขียดกันเริ่มอึดเลยปะม <ปะ S 1> ื้อนี้คือพรเห็นกันมีกบมีเขียด やっノね、ないよ、もう、どないから、すっぱい。 วันนี้เอาแต่เขียดกระพอพี่น้องก็ได้ครบตรงามมองมรูเธอมีกมมระปุกอนีุ้กนนั่นงบนตกะี่นะอเ็นอะกระปุกม่มีแล้วกระตองเลยที่ นี่มันน่อยลายจนยังเห็นเสียดยีงยงทางไปจะได้ปิ้งดอกไม่ตะกีดได้ขวาขี้ในโต้มันน้อยทวกท่านต้นทเรียมาตกีดเหีนนี้ก็ทำนี่หือ Hử? Hmm? Biết cái chuyện gì ở họ tại này. Tôi chút là Nó ภาพโดกอีนี้เห็นมักขีดานกัางคืนก็ติดกินชมตอนกลาคืนเลยได้ที่น้องต้หาเบิ่งเจ้ามาไม่เห็นเลยกินเลยมักีดานยังกลาคืนภาพโดดอินิมักชีดาดี ทางในใ,นใจสีแดงน้องเมพี่ยำมสมหว,วานก็กินอยู่ต้นนี้นะดกกระดกต้นดุด๊ก,ด,กดูนี่ดกอีกแล้ว ที่แรกจะนี้ก็จะเอามากินสมพี่โบได้กบได้เขียแล้วพี่น,น้องมันกบได้เขียมากินนั้วมาที่ดาข้าส่วนจะรูน้น้มมาที่มนืนะมันล้มกบเขียนหนองอบ่ี่ได้เมือ่อไรคะเนี่ย ไปหาเล้ยงต่อยใช่ไหมจังหน่อยเนาะล้มอยู okay. okay. ok. cool. ่แต่เรื่องผู้ชาคืออะรนี่ยที่หัวจิดตกอ่ะหัวตกเพิ่มอย่างเงี้ยโอ้ย เาเปลี่ยนคิวน้วเห็นอะไเป็นคนเมียงพี่น้องเปลี่ยนคิวกันกระปูะปงามโค้งบอ,อางามม,ามาันบ่ป,ป,ปล่อยปล่อยหน่อยอ๊ ก็คือหมานกบแต่ว่าหาหาแต่เห็นยังบ่ได้เลยตึงเงี้ยใส่เงี้ยใส่เลี่ยมันสิโอ้ยไม่ครบสองโตเลยหมานกรบแต่แั่หงหายังมาแต่เห็นยังบ่ได้กบเลยมันยังอีกกบด้วยขียด คี่สิม่ามานกบแท้กบเ,เท่ากันแท้กับโบมี่บอกรอบปอนนี้นะกบหน่อยกันหน่อยเรียลออลยมันมีหลายรุ่นเนาะ นุ่นแบบใหญ่ซัมซซมนี้อยู่ก็มีเลยนตัวบักใหญ่ก็มีตังามหน้าเฮาดำหน้าก็ยังเห็นตัวบักใหญ่อันนี้ซัมนี้ก็อ,อนี่ขึ้นมาทางผายเลพี่นอ้องจังหวัดเฮือนเฮาเลย เบิ่งเขียดกันพี่น้องก็สิเมื่อก็ได้ไม่ได้เขียนเอาเป็นเหี้ยไปเบิงบ่งแนันกล้องนี่ยเพื่อนได้โหลายดิเบิ่งในของเขาเบิง่งโดยตาเปล่าเขาก็คือ้นไร หาไปหามาก็ได้อยู่ดีพี่น้องคิดได้เมื่อ,อไรเด้อบดน,นี้เเมื่อหาอยู่หานอนแมันเด้นกันบึบบนี้บายบายบายสวัสดีพี่น้องบรรยากาศยามมือเช้าพี่น้องฝนตกลินเบิร์ดคืนตื่นเช้ามากันยังตกอยู่ มื่อนี้สิมานปิงขียดตัวเขาไปหาเนียงเมื่อคืนนี่ไทยก็แห้งพูดพูดจัก หลานสาวของหมอเผาปิงเขียดนำพี่น้องสบายดีนะวะสบายดีสบาย,ยดีได้พี่น้องสบายดีนะสบายดีปลาลูกจ้ะสบายดีปลาลูกปิงเขียดกระสุกกระป๋องพี่น้อง ไปที่นอติมานึ่อย่ามาปีิดจีตำเทียนนี่งปกีกใิดยจีเซนนี่เลยเรียบร้อยเลยพี่น้อ มาเด้อพี่น้องมากินเขาวน้ำกันเด้อมากินเ้า,าน้ำกันเด้ออันนี้กระตั้มังหูลวกพักอันนี้มาเด้อมาเด้อมากินเขาน้ำกันเด้อ